บรรยากาศนะครับฝนตกที่ สถานีรถไฟหนองขอนกว้างนะครับ จังหวัดอุดรธานี วันนี้ขบวน 520 นะครับทำงานท่ามกลางสายฝน นะฮะทำสับเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับก็ สักครู่ก็จะออกเดินทาง จากหนองขอนกว้างไปหินลับนะฮะ สภาพอากาศแย่มากนะฮะเพราะว่า ฝนตกฟ้าคะนองนะฮะฟ้าเป็นน้ำเลยน่าจะตกตลอดเส้นทางวันนี้ แต่ก็ เย็นสบายดีนะครับ เพราะว่ารถก็มีแอร์อยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ฝนตกด้วยจากเย็นเป็นหนาวไปเลยแหละนะครับ ก็ ถ่ายมาให้ชมนะครับ บน หัวรถจักร นะครับ หัวรถจักร TPI หรือหัวรถจักรโดเรมอน <laughs> นะครับหัวรถจักรสีฟ้าๆที่เพื่อนๆรู้จักกันดีนะฮะที่ผมตั้งฉายาว่าโดเรมอน เป็นหัวรถจักรของบริษัท TPI นะครับ ลากเฉพาะรถบรรทุกปูนซีเมนต์ผง กับ บทตที่เป็นปูนถุงนะครับของบริษัท TPI นะฮะหัวรถจักรรุ่นนี้บริษัท TPI เขาซื้อมาเองนะฮะไม่ใช่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะ เป็นของบริษัท TPI เขาซื้อเอง แต่ว่าใช้พคร นะครับคนขับรถไฟกับผู้ช่วยหรือช่างเครื่องเนี่ยเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของระเบียบความปลอดภัยในการเดินรถไฟด้วย แล้วก็ เรื่องของ สัญญาณต่างๆ ซึ่ง มีเฉพาะ คนของการรถไฟนะครับที่ มีความรู้ในด้านนี้นะฮะฉะนั้น เรื่องของด้านเทคนิคเนี่ยนะครับก็ เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัท TPI เขาดูแลเรื่องการซ่อมบำรุงรถจักร นะฮะส่วนการควบคุมหัวรถจักรนั้นเป็นหน้าที่ของพนักงานของการรถไฟนะครับ โอเคนะฮะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศการทำงานขบวน 520 วันนี้ นะครับ ก็ นี่แหละนะห้องทำงาน น้อยๆของผม <laughs> นะฮะกับบรรยากาศดีๆนะฮะฝนตกแรงมากนะครับสำหรับ ช่วงนี้ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ขบวน 520 เดินทาง จากอุดรไปหินลับนะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ